สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่อง Creamy Channel ค่ะ วันนี้นะคะครีมจะมาทำ นี่ มาม่ามาเลเซีย ครั้งที่แล้วอ่ะครีมเอาเป็นสีอะไรนะ สีชมพูใช่ป่ะ 350,000 แต่อันเนี้ย1 ล้านค่ะ1 ล้านค่ะ สีดำนี่1 ล้านอยู่นี่ คือกว่าจะซื้อมาได้นะคะต้องไปสั่งมา3 วันใน Shopee อ่ะ เพราะว่าในเซเว่นมันไม่มีจริงๆค่ะทุกคน ครีมก็เลย สั่งมาเลยก็ได้ อยากลอง อยากกินว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน เอาอีกแล้ว แกงตัวเองอีกแล้วใช่ไหม แล้วก็นี่มีมันฝรั่ง ของมาเลเซีย มันจะเผ็ดเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้อะเพราะว่าอันนี้มันก็1 ล้านเหมือนกันเนาะ แต่ครีมก็อยากลองว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน มันก็เป็นเหมือนเลทั่วไปอะมันฝรั่งทั่วไปอะแต่ไม่รู้มันจะเผ็ดหรือเปล่าไม่เคยกินอะอยากลอง เดี๋ยววันนี้เราจะ เอาอันนี้ไปให้ทุกคนที่อยู่บนออฟฟิศกินกันว่าเขาจะกินเขาจะกล้ากินหรือเปล่า มันเป็นแบบว่ามันเป็นแปลกอะมันฝรั่งอะไรมันจะเผ็ดอะใช่ไหม แล้วก็มาม่าด้วยเดี๋ยวจะเอาไปให้เขากินด้วย เอาไปให้ลองกันทุกคนเนี่ย ไปกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้อันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกินบนออฟฟิศกัน ว่าไปดูว่าใครอยู่บ้าง และถ้าใครอยู่บนออฟฟิศเราจะ ให้กินกันทุกคนเลย ไป อาม่า ตอนแรกนึกว่าลืมมันฝรั่งที่ไหนได้มันฝรั่งอยู่ในมือ ไปวิ่งเร็ว
มันไม่มีการสั่น
ออฟฟิศค่ะ ดีนะมาม่าไม่ตกตายอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุยออฟฟิศกันเลยไปเลย พี่หญิง อะไร มาม่ามาเลเซีย
ถ่ายยัง
ยัง เอ้าสร้าง
พี่ครีมอะไรเนี่ยต้มเนี่ย
มันต่อได้
หักไปทางหรือว่าอะไร
เฮ้ยมันหัก
หักไปทาง
มันหัก
ใช่มันหัก
เดี๋ยวมันหักจริงๆ
ใช่พี่ครีมใส่ผิดทาง
ไปบนออฟฟิศตะเกียบไปบนออฟฟิศมาใช่ปะแล้วพอดีพ่อแฟนอยู่ <laughs> ก็เลยไม่กล้าที่จะไปถ่ายข้างบนใช่ปะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายในห้องซ้อมดนตรีกันจ้าไป
เปิดไฟ
แทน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 
หารีโมทแอร์ หารีโมทไม่เจอ
อ้าว1 2นี่คืออะไร อุ้ยทำไมทุกคนทำไมเส้นมันเป็นสีดำมันเป็นชาโคเหรอใช่ปะ
ไม่ได้ ปกติ
นี่ปกติเหรอ
มันเป็นเส้นมันเป็นเพราะพริกอ่ะ
นี่อุ้ย แบบว่ากลิ่นมันแบบเหมือนพริกแห้งอ่ะ
มันฉุนฉุนฉุนนิดหน่อย
ไหนดมหน่อย
เออฉุนๆเนาะใช่ไหม
ใช่
ลองมากินคำแรกกัน
ชัดชัด
คำมากแสบปากมาก
โดน
อุ้ยเผ็ดจริงๆเอาบอลแบบนั้นให้พี่หน่อย
ได้
ตอนนี้เลย
นี่ไงน้ำ
ไม่เอาไม่รู้น้ำใครบ้าเปล่า
เออ
เออของแก้เผ็ดอะไรวะ
เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ซันไบ อ๋อเหรอไม่จ่ายไม่จ่ายโอเคไม่จ่ายไม่บอก เผ็ดจริง
คำเดียวรู้เรื่อง อันเก่าไม่เท่าไหร่
อยู่ดีๆโอ้ยแบบว่าเผ็ดจริงๆค่ะ อ่ะตากล้องกินซันไบไปก่อน กินตะไคร้ไปก่อน
อืม หมด หมด
เผ็ดจริง เผ็ดจริงๆทุกคนเอาไปเลยยังเผ็ด
หรือจะคำ ไม่เห็นแบบรับจากเล็กไปแต่ฉันเรียก
อ่ะมองหน้าแล้วจะร้องไห้แล้วป่ะ
ไม่เขาไม่หญิง
หาย แบบ ทุกคนแบบเผ็ดมาก
ตักให้ดูเส้นมันจะชัดสิ
โอ้ยควันเหรอ
ขออนุญาตนะคะ คุณแม่ของคุณต้นข้าวเรียกหาคุณอยู่ค่ะ
ทำกันบ้านครับ
ทำเสร็จแล้ว
เอาเทน้ำมาหน่อย เผ็ดจริง
อีกคำหนึ่งไป กินละคำแล้วก็เลต่อ
อีกคำหนึ่งใช่ไหม
อีกคำหนึ่งแล้วก็เลต่อ
มันจะตายไหม
มันไม่ใช่เลมันคือซันไบ
เลเผ็ด
อุ้ยแบบเผ็ดขอบปากด้วยอ่ะ
หนึ่งสอง กึบ
เอาน้ำไป
วางก่อนนะจังหวะนี้ต้องวางอะไรก่อนแล้ว
เผ็ดมาก โอ้ยตาย
น้ำอ่ะเอาไหม
ตายแล้ว
มันจะเผ็ดกว่าพริกแห้งไทยได้ไง
อ่ะต้องข้าวลองกินดู
เราจะไม่ถ่าย
เผ็ดขอบปากตายตาย เป็นไงบ้าง เป็นไง ช่วยบอกฉันที อ่ะโอปออยากกินใช่ไหม
ขอนิดเดียวขอนิดเดียว
ตากล้องร้องที่หลังตากล้องถ่ายก่อน
ตัว
ได้ อ่ะกินน้ำทำไมกินน้ำทำไมกินน้ำทำไม ต้องข้าวเผ็ดอ่ะอยากกินอ่ะกินไป
จะตายไหม
ถึงได้ร้องแน่โอปอ
อื
ไม่กินน้ำใช่ไหม
ม อื
ไม่กินน้ำใช่ไหมเออ
ม อร่อย
รู้เรื่องกูเผ็ดว่ะ มีคนมา เอ๊ะพี่อบมา ไปค่ะ พี่อบลงมากินนี้หน่อยดิ
ไม่เอา
มา
ลงมา
มา วิ่งตาม
อ่ะเร็ว
มันเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดโอปอยังกินได้เลยปอกินพริก
ไม่กินเอง
แอร์พอร์ตพังนะถ้าไม่กินอ่ะ
ดูนะพี่อบมากินพี่อบจะกินได้ไหมได้แหละแหมกินเผ็ดขนาดนี้หนูกินได้
ไม่เกลือนี่
ตัว
เออเผ็ด
โอ๊ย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 
พี่แกะให้
อะไรอะไร
เผ็ด
เอาไม่ได้ไว้แล้วไปไหน
เอานะ
ไปไหน เป็นไงบ้าง
เผ็ดดิ
อ๋อฝน
ขอซื้อชานมหน่อย
มากินอย่างเดียว
ขอซื้อชานมหน่อย
ออบ เผ็ดไหมเผ็ดบอกกล้องก่อนเผ็ดไหมเผ็ดมากเผ็ดมากเลยเหรอ ย้อนแสงปะเนี่ย
ไม่
ไม่ย้อนเหรอเผ็ดมากปะ
มาก
โอ๊ยดูหน้า
เขาไม่ได้จ่าย
เฮ้ย
มา
ไปถ่ายต่อเดี๋ยว
นี่มานี่ภูมิ ภูมิมากินแล้ว
ไปถอยลง
ให้น้ำตาลกิน
ไม่ไปแต่อยู่นี่ใช่ไหมไม่ไปด้วย
ภูมิ
ขอซื้อชานมหน่อย ขนมมากิน
เร็ว มาดูภูมิกันว่าจะเผ็ดไหม
ยังไม่ได้แกะ เผ็ดจนจะร้องไห้
เผ็ดไหม
ไม่เท่าไหร่
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
อากาโตกาสีกาโร
ช่วยบอกหน่อยครับ กินอีกจะกินอีก เฮ้ยไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวไม่หมด
เอายังกินไม่หมด
ไม่กินทิ้งไว้
อะไรนะกินติดเหล็กฟันใช่ไหม
กินสาขาเลย
อ่ะ
ก็จะไปใกล้
อ๋อผมน่าจะไม่ได้กินอ่ะโอเครอดตัวไป
ๆแล้ว
กินเผ็ดกินเผ็ด
เฮ้ย ภูมิมันกินได้อีก ภูมิมันกินได้อีก นี่มานี่ น้ำตาล
แต่ผมไปกิน
น้ำตาลกินให้หน่อย กินให้หน่อย
ห้ามหมดนะ
พี่เอ๋
อะไรอ่ะกินนิดเดียวเหรอ
กินเส้นเดียวอ่ะ
ไม่ได้กินเลย
กิน เอ้าไม่ได้กินเลยเหรอกินสักคำหนึ่งสิ
กินเส้นเดียวกินเส้นเดียวเมื่อกี้
กินสักคำหนึ่ง
โอ้โหนิดเดียวยังขนาดนี้เลย โอ้โห
เอาเลย เอาเลย
ข้าว
ปากสั่นเลยอ่ะ
ไปนะ ข้าวไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหม
ทำปากจืดดิสั่นเปล่า
ไม่ไปก็เล่นอยู่นี่
เป็นไงบ้าง <laughs> ปากแดง ไม่ใช่อะไรพริกมัน
อร่อย
อ๋อเลย ไปโอเคค่ะทุกคนคืออันนี้นะคะ เผ็ดมากจริงๆ คือทุกคนแบบว่าโอ้โหพูดไม่ออกบ้างอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป ไม่ใช่คลิปต่อไป เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง จะ รีวิวอีกอันหนึ่งไปเราไปดูอีกอันหนึ่งเลยไปโอเคค่ะ ทุกคนคือตอนนี้นะคะ เผ็ดมาม่ามาเลเซียมาก1 ล้าน เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้กัน
มันไม่ไป
ตอนนี้กำลังจะไปกินชาบู โอ้ย เห็นไหมไฟดับ แต่เรามาดูอันนี้กันก่อน เอ้ย กินไหม <laughs> กินไหมเอ้ย อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ค่อยกินดีกว่า เราไปกินน้ำก่อนเผ็ดมากปะหนีจากมาม่ามาเลเซียเผ็ดมากทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มากินตีน้อย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปิดช่องที่บ้าน เราไปเจอกันที่บ้านเลยจ้า โอเคค่ะ ทุกคนตะเกียเราไปกินตีซุกี้ตีน้อยมา แต่แบบว่ามาม่ามันเผ็ดมากเลยใช่ปะทีมก็เลยหนีไปกินตีน้อยก่อน แต่แบบว่ามันเผ็ดจริงๆนะทุกคน ถ้าใครอยากลองก็มาลองได้เลยนะ เพราะว่าอุ้ยมันเผ็ด พูดไม่ถูกคือมันเผ็ดมากๆ มันระดับ1 ล้านเลยอะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากลองนะ ถ้าแบบว่าไม่มีจริงๆอ่ะเหมือนทำเหมือนครีมเลยค่ะ ไปซื้อมาจาก Shopee มีทุกอย่างเลยจริงๆ แล้วตอนแรกกะว่าจะรีวิว อะไรนะ แผ่น มันฝรั่งใช่ปะแต่อันนี้ไม่ได้รีวิวแล้ว อันนั้นก็แบบว่าครีมกินไปคำนึงใช่ปะแผ่นเดียวแผ่นเลมันเหมือนแผ่นเลเลยค่ะทุกคน พอกินเข้าไปอ่ะมันแบบว่าเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหมดแล้ว แล้วมันก็ค่อยมาเผ็ดทีหลังเว้ย อันนั้นก็ soft ลงมาหน่อย แต่มาม่ามันเผ็ดมากๆเลย แบบถ้าใครอยากท้าทายอยากลองนะ สั่งมาเลยค่ะ ไปหาซื้อเลยค่ะ อร่อยมากๆ แต่มันก็เผ็ดมากด้วยทุกคน มันแสบปากมากๆอ่ะ ไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวนะ แสบปากมาก จริงๆ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ครีมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ